สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน จัดประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบนโยบายในการดำเนินงานแรงงานสัมพันธ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สถานการณ์ ด้านแรงงานสัมพันธ์ ด้านคุ้มครองแรงงาน ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงาน เขต ห้า เขต หก เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ นำไปสู่การป้องกันและการแก้ไขปัญหาด้านแรงงาน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของแต่ละจังหวัด ตลอดจนติดตามการดูแลสุขภาพหญิงมีครรภ์ในสถานประกอบกิจการ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อสุขภาพและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ติดตามสาระด้านแรงงานดีๆได้ที่ สสค.ลำพูนคอนเน็ก
มาเป็นเพื่อนกันเถอะ แอดเลยแอดเลยจ้า
ติดตามข่าวสารด้านแรงงาน ติดตามสาระน่ารู้ด้านแรงงาน ติดตามสถานะคำร้อง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน